สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งครับ Ta Jay Y TV วันนี้นะครับมาแจกเกมโปเกมอนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับโปเกมอนโปครับเป็น mod ใหม่นะครับเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกับปกคลิปที่ผมบอกครับอ่ะเป็นเกมจีนนะครับโปเกมอนจีนอย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อเราจะโหลดเกมนี้นะครับให้เรากดเข้าไปในลิงก์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับโอเคทิ้งลิงก์กดเข้าลิงก์นะเมื่อเรากดเข้าลิงก์เสร็จนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมมันจะเด้งมาหน้านี้นะนี่นะครับผมนี่เลยให้เรากดเข้าไปตรงที่รูปโปเกมอนนะครับนี่ครับชี้ให้ดูกดเข้าไปนะปึ๊บโอเคกดเข้าไปละโอเคนี่นะครับเมื่อเรากดเข้ามาครับมันจะเป็นให้เราดาวน์โหลดโหลดตัวสีฟ้าได้นะครับนี่กดตัวสีฟ้านะครับดาวน์โหลดแล้วก็มันจะเป็นโปรแบบนี้นะครับผมนี่ครับเหมือนกับปกที่ผมเอาลงเลยเป็นโปรโปรแบบนี้เลยนะครับผมหา mod ใหม่มาให้แล้วนะแล้วก็เกมนี้นะครับมันเล่นไม่ได้ทุกเครื่องทุกรุ่นนะครับมันเล่นได้มันเล่นได้จำกัดเครื่องนะครับถ้าเกิดใครเล่นได้นะครับก็อย่าลืมกดเอออย่าลืมคอมเมนต์ผมนะครับผมอ่ะคอมเมนต์มาได้นะถ้าเกิดใครเล่นได้นะครับนี่เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็ติดตั้งนะครับอย่างที่บอกนะมันเด้งการติดตั้งขึ้นมามันให้เราติดลบให้เรากดเข้าว่าติดตั้งต่อไปนะครับอย่างที่บอกนะโอเคเรามาเรามารีวิวในเกมกันเลยนะครับโอเคเข้าเกมนะช่วงนี้อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผมอ่าเมื่อเราเข้าเกมเสร็จนะครับเราก็กดเข้าเล่นเลยกดกดกากบาทตัวแดงออกหรือกดตัวเหลืองก็ได้นะนี่กดเข้าไปนะครับผมอ่ากดเข้ามาแล้วนี่นะครับมันจะเป็นแบบโปรแบบนี้เลยนะนี่เลยเราไปดูในกระเป๋าครับตอนแรกกระเป๋านะครับผมนี่กระเป๋าสีแดงนี่ครับแบบเงินแบบเหรียญอะไรนี่แบบเยอะมากนี่ดูนะแบบโปรนะนี่ครับมันเป็นแบบโปรนะครับผมแล้วก็เราก็เข้าไปในโปเกมอนของเรานี่นะครับนี่ครับดูเลเวลแบบเยอะมากนะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับอย่างที่บอกกดติดตามผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่นะครับผมนี่มีเยอะตัวด้วยนะดูดูนี่นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่มันให้เราจับหมดนะแบบจับโปเกมอนมาเล่นแบบนี้โปเกมอนเราทำอะไรแล้วก็กดเข้าไปแผนที่นะดูมันทำภารกิจได้ตามปกตินะครับผมตามปกตินะครับผมอ่ะมันทำได้ตามปกตินะสำหรับเนี้ยถ้าเกิดใครทำภารกิจไม่เป็นนะครับเราก็ย้อนไปดูคลิปผมครับสร้างเป็น อี พี อี พี นะครับสอนอะไรสอนทำภารกิจนะครับเป็น อี พี อี พี ครับไปติดตามช่องผมเลยนะครับ Ta Jay Y TV นะครับก็ประมาณนี้แล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบายนะครับผม